แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสั่งบ่โหนมาโชว์คือขักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายตอนเรานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเรานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้น้อ โอ้ ละลา
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำชุดเล็กๆกระทัดรัดแต่เสียงไม่เล็กนะครับชุดนี้ถือว่าได้เบสที่หนักแน่นมากครับผมใครชอบพลังเบสแข็งๆดึบๆนี่แนะนำเลยครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้เบสเทอร์โบไปหนึ่งใบครับข้างในเป็นดอกสิบห้านิ้วหนึ่งดอกงานตู้แล้วครับไม่อัดทั้งหมดข้างหลังเออข้างหลังด้านข้างมีหูจับครับสามารถยกเข้าในบ้านออกนอกบ้านได้สบายครับผมครับตู้กลางครับก็เป็นคอลัมน์ หกจุดห้า ไปด้วยสองตู้ครับหน้าตะแกรงฉีกดอกกลางสามดอกแหลมหนึ่งดอกต่อตู้ชุดนี้เฉพาะดอกกลางหกดอกแหลมอีกสองดอกโอ้โหแบบโหดชุดนี้ครับงานตู้เราเป็นงานไม่อัดทั้งหมดการันตีความทนความใช้งานนานซื้อไปไม่ต้องห่วงตู้ผุตู้พังครับผมใช้จนดอกขาดตู้ก็ยังใช้งานได้อยู่ก็สามารถซื้อดอกมาใส่ได้ใหม่อีกครับผมสำหรับตู้ไม่อัดงานอย่างนี้ครับผมครับทีนี้ชุดนี้ มาพร้อม Power Mix หนึ่งตัวครับผม คุณสมบัติพิเศษโอ้สมอง คุณสมบัติพิเศษชุดนี้ mix ตัวนี้ถือว่าเยอะมากหรือว่าเป็นฟังก์ชันเอฟเฟกต์นะครับมีไปในตัว mix เลยครับถือว่าร้องเพลงสนุกมากแน่นอนครับฟังก์ชัน อี คิว ครับคนละช่องช่องหนึ่งเบสช่องหนึ่งกลางสบายเลยครับผมครับฟังก์ชันบลูทูธเปิดเพลงแบบไร้สายครับนั่งอยู่ข้างนอกเปลี่ยนเพลงเปิดเพลงได้อัตโนมัติโดยต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับ mix ครับผมครับฟังก์ชันแต่ละช่องเพิ่มเบสเพิ่มกลางแหลมได้ในตัวสลับตัวนี้ครับผมครับในชุดเราจะมีสายลำโพงไปด้วยหนึ่งชุดครับไปถึงบ้านลูกค้าก็สามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มมากกับชุดราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเอกซาวด์ผมคุณครับผม
อ๋อเจ้าผู้สาวเจ้า จัดให้ตามคำขอค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะจ๊ะฮักค่ะที่ตาโตน ปุ่มสุจิตาจากครัวละพลสาวชัยภูมิจ้า ผู้แลนทางเมืองผู้กาพ่อพญาแลไอสิบ่มาแวะหาน้องอีหลีบ่น้อ ผู้หญิงคนหนึ่งอยากคิดถึงเฝ้ารอรอรอถ้าได้โดนกาบ่พอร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 อแล้วบ่มาจบปีแล้วนะอายบ่คืนมาบ้านบ่น้องบ่แดงให้หัวขบานหรือไปประสาทหาสาวผู้ใหม่น้ำตกตาต้นหัวใจล้วนลืมสาวน้าไปลืมทางมาเมืองไทยแล้วว่าอายใจเจ้าเปลี่ยนแปลง แปะแปะปีนหัวใจเวียนเวียนสิ้นมองของลมแปะแปะปีนหัวใจเวียนเวียนสิ้นมองของลมลมไม่ลมไม่พัดไปเขาด้วยให้ไหลเลยผ่านชายแอบอยากได้อายมาตามมาหาและเมษาสงการพัดฝนฝนตกเข้าพฤษภากาวานมาทันพัดพวกพ่ออยู่ใส่นอพี่ชาย ผู้จองผู้ไม้ผู้วังอยากได้เป็นผู้นอน